รายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนเมษายน 2565 ของศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัว จังหวัดชลบุรี วันที่ 28 มีนาคม นางจินตนา จันทร์บำรุง อธิบดีกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว เป็นประธานเปิดกิจกรรม Open House เปิดบ้านเพื่อการคุ้มครองสิทธิและพัฒนาคุณภาพชีวิตของเซ็กซ์เวิร์กเกอร์ และต้อนรับผู้เข้าร่วมกิจกรรมเข้าศึกษาดูงาน ด้านการฝึกอบรมอาชีพ ณ ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัว จังหวัดชลบุรี ต้อนรับนางสาวอุไร เล็กน้อย ผู้ตรวจราชการกระทรวง พม. เขตตรวจราชการที่ 8 เป็นประธานการประชุมและตรวจติดตามการดำเนินงานของศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัว จังหวัดชลบุรี การถ่ายทอดสด Facebook Live หัวข้อการปักผ้าด้วยมือ แผนกตัดผมชาย หัวข้อเทคนิคการใช้มีดโกน แผนกบริการโรงแรม หัวข้อเมนูคลายร้อนเพื่อสุขภาพ การสอนออนไลน์โควิดนี้ความรู้ไม่มีหยุด เปิดสอนผ่านระบบ Zoom Conference หลักสูตรอาลัวอัดพิมพ์ โดยมีผู้สนใจเข้ารับการฝึกอบรมจำนวน 12 คน และหลักสูตรดัลโกนาจำนวน 10 คน คลิปสั้นถ่ายทอดเทคนิคต่างๆ ผ่านช่องทาง Facebook DIY หมอนปักเข็มจากเส้นผม วิธีการทำสปันเค้ก เทคนิคการเลาะด้ายพันริม การจัดสวัสดิการสังคม ลงพื้นที่สำรวจครัวเรือนเปราะบาง ตามโครงการบูรณาการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางรายครัวเรือน หมู่ 6 ตำบลโคกเพาะ อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี จำนวน 12 ครัวเรือน เข้าร่วมเป็นวิทยากรโครงการกิจกรรมศึกษาดูงานของนักเรียนตามโครงการเสริมทักษะด้านอาชีพ แก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจากจบการศึกษาภาคบังคับ ณ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 17 จังหวัดระยอง รายงานผลการปฏิบัติงานรับเรื่องราวร้องทุกข์ผ่านสายด่วน 1300 ณ บ้านพักเด็กและครอบครัว จังหวัดชลบุรี ประจำเดือนเมษายน จำนวน 6 สาย